ชีวิตเป็นของ you girl ไม่ต้องตามใคร
วิ ท่าอีเซ็กซี่มากลูกสาว เออ เอย มีใครยังอยู่มาหมี่ไหมคะ มาหมี่ออกไปหมดยัง ไม่ออก โอเค
หายเลอะยัง
อ่าแล้วแล้วลิปยังอยู่แล้วที่สำคัญคือ สีติดฟัน
โอ้โห
ทำไง
เพราะว่า ทนมากๆ
ไม่เสียนี้คนดี คนดีเสียนี้ติดฟันลูกสาว
ไหนอะ
มานี่เร็วลูกสาวหันหลังก่อน <laughs> ลูกสาวอย่าทำให้เขาเห็นนะคะคนดี เออ น่ารักไหมเหมือนเด็ก เหมือนเด็กน้อยเลย ที่เวลากินอะไรเราเปื้อนแล้วมามีต้องช่วยเช็ด เออ นะคะ พี่ได้เลขอะไร
บีหนึ่ง
เบกกี้เป็น บี หนึ่ง กล้วยหอมจอมโซน และพี่ฟินเป็น บี สอง